สวัสดีค่ะ เนสประกายเพชร อุมากร มิสแกรนด์ น่านางร้ายลิเกนะคะคณะศรรามน้ำเพชรนั่นเองนะคะ วันนี้เนสนะได้มาร่วมงานนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่ผู้ถือหุ้นนะคะ งาน thank you นะคะปาร์ตี้ผู้ถือหุ้นนั่นเองนะคะ ตอนนี้คนเยอะมากๆเลยนะทุกคน เนสก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงาน MGI นะคะผู้ถือหุ้นนะคะ
เป็นไงบ้างหลังจากได้มงแล้วออกงานหลายงานแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โห แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะ ตอนนี้ก็ต้องบอกกับตัวเองว่า ห้ามป่วยห้ามตาย เพราะว่าตอนนี้กำลังแข่งขันแคมเปญมาใหม่แล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเนทด้วย
แล้วเป็นไงช่วงนี้นอกจากเป็นมิสแกรนด์ด้วยเอากล้องนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ ต้องไปแสดงลิเกด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นไงลิเกเอาอัปเดตสถานการณ์ของเราหน่อย
ก็คือเรียกได้ว่าสนุกมากเลยค่ะ ใช้ชีวิตแบบคุ้มมากๆเลยค่ะ ทั้งเล่นลิเกด้วยนะคะ ทั้งขายของไปด้วยก็คือแสดงลิเกขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขายของไลฟ์สดไปด้วยนะคะ <laughs> ก็ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าหนูสู้นะคะ เพื่อความสำเร็จเพื่อมงทองหนูทำได้อยู่แล้วค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
แล้วแฟนคลับเป็นยังไงบ้างแฟนคลับเราลิเก
โอ๊ย
เราได้ตำแหน่งอ่ะ
แฟนคลับนะคะ ตอนนี้ก็มีแฟนคลับหน้าใหม่เข้ามานะคะ เข้าด้อมกันเยอะมากนะเนสก็ฝากด้อมไว้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องเนสนางร้ายลิเกคนนี้ด้วยนะคะ เป็นนางร้ายลิเกมิสแกรนด์คนแรกฝากเป็นกำลังใจให้กับเนสด้วย ก็ช่วงนี้แฟนคลับก็ เริ่มสนับสนุน support สั่งซื้อสินค้าของทาง MGI นะเนสก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ support เนสแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
เอาถามความรู้สึกหน่อยวันนี้เป็นอย่างไรบ้างมาเจอเพื่อนๆแบบเยอะมากที่แบบได้มงแล้วอ่ะ
อ๋อวันนี้รู้สึกว่าต้องหาเพื่อนแล้วนะคะ <laughs> คือเพื่อนเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มประกวดคือเริ่มใกล้จะครบ 77 จังหวัดแล้ว วันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ได้เจอเพื่อนๆรู้สึกว่าสวยๆทุกคนเลย สาวงามทุกคนเลยเนก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย
คำถามสุดท้ายเลยเป็นไงบ้างวันนี้เห็น MGI เขาเขียวทั้งกระดาน
โอ้โห เขียวไปหมดเลยค่ะ เขาเรียกว่าเขียวเหนียวซับค่ะทุกคนค่ะ เพราะ MGI เนี่ย หนูบอกเลยว่าภายอนาคตข้างหน้าจะต้องปังแน่นอนนะคะ มั่งคั่งแน่นอนรวยรวยรวย อยู่กับแกนมีแต่รวยค่ะ
รู้สึกว่าปีนี้เขาจะเก็บตัวเร็วใช่ไหม
เก็บตัวเร็วค่ะ
มิสแกรนด์เพราะว่าจะทำกิจกรรมแบบต่อเนื่องนะ
ใช่แล้วค่ะ ก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนี้ก็จะอัปเดตทางช่องทางของเนสประกายเพชรนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ
ก็คิดว่าน่าจะเจอ ชุดลิเกเข้ากอง <laughs> อุบไปก่อนอุบไปก่อน
แน่น อุบไปก่อนอุบไปก่อน
อุบไป
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์แต่เนทเชื่อว่าทุกคนต้องจำเนทได้แน่นอน ถ้าได้ยินชื่อว่าเนสประกายเพชรอุมากรมิสแกรนด์น่าน นั่นหมายความว่าเนทคือนางร้ายลิเก
โอเค
เป็นคนเดียวคนแรกของมิสแกรนด์ค่ะ
ก่อนจบเมื่อกี้เห็นร้องเพลงเมื่อกี้หน่อยครับก่อนจบ
ก่อนจบนะคะเมื่อกี้ร้องลิเกโชว์ไป
ใช่ใช่
นะคะ ก็ ส่งเสียงเจยแจ้ว มาแล้วนะจ้า ประกายเพชรเขามา พบมิตรขอ เอ่ยวาจี ฝากไมตรีจิต ฟังกันสักนิด เถิดนา ขอบคุณค่ะ
หวานมากขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเพียงน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ หวังว่าเนทจะได้มีโอกาสนะ ไปแสดงลิเก บนเวที คณะลิเกคณะมิสแกรนด์นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะว่าลิเกเนี่ยสามารถต่อยอดได้แล้วก็โกอินเตอร์ได้ด้วยนะคะ